อย่าลืมกดติดตามและกดแชร์
มีโอกาสมาชมวิว
เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง teeranan kw ด้วยนะคะ
ที่บ้านปากช่องหล่มสัก บรรยากาศเป็นยังไงมาติดตามชมกัน ในหน้าที่ตรงนี้ก็มีสินค้าขายมากมายหลายอย่างมาชมกันเด้อพี่น้อง
น้ำผึ้งนี่ก็คนละร้อย
กระเทียมเท่าไหร่คะ กระเทียม
น้ำผึ้งเนี่ย คนละ คนละร้อย
ไปซื้อเนื้อไปซื้อเนื้อก่อนไป
ตับควายใช่ไหม มันเป็นเอ็นนะ เอาที่มันไม่ นี่นี่นี่
อันนี้ละแห้งๆเนี่ยนะ
เอาสักขีดหนึ่ง อร่อย
ย่างด้วยไหมครับ
ย่างเลยอ่ะ
ย่าง ย่างนานปะ
เนื้อแห้งเนื้อควายดิอันสีชมพูเนื้อวัวไหมหรือควายเหมือนกัน
เนื้อวัว เนื้อวัว
สีชมพูเนื้อวัว ดำๆเนื้อควาย
ขีดนึงเหรอเมื่อกี้ หมาน้อยตัวละเท่าไหร่ เราขี้เกียจเลี้ยงแล้วมันเยอะ
นกขุนทองนะขายไหมนกขุนทองร้านนั้นน่ะ คือไม่ขายวะ มีเพื่อนอยู่หน้าร้านพูดดีๆพูดเก่งๆแต่มันตัวเดียว
อยู่นี่พูดแล้วอ่ะ
อันนี้กำลังหัดพูดครับผม
เอาต้องทุบก่อน ต้องทุบมันก่อน
อืม เขาเรียกว่าเนื้อทุบ
เราเราจะรู้ได้ไงว่าเนื้อควายเนื้อวัว
เนื้อรู้มันสีชมพูกับสีดำ สีดำเนี่ยเนื้อควาย
แล้วก็ไม้จิ้มฟันที่อยู่บนรถด้วย
เนื้อขีดละร้อย ส่วนหมาน้อยฟรี ใครอยากได้เนื้อก็มาร้านนี้นะคะ หมาน้อยฟรีมีกี่ตัวนะหมาน้อยเยอะ
มีหกตัว
หกตัวมาเลือกเอาเลย จุดนี้เขาเรียกว่าจุดชมวิวบ้านปากช่อง เนื้อขีดละร้อยหมาน้อยฟรีนะคะ นี่ทุบทุบและขายพร้อม เพิ่งเห็นครั้งแรก
เอานำบัตรให้ด้วย
นำบัตร ไปพิมพ์ก่อนนะคะ
เลย
ไปพิมพ์นำบัตรก่อนนะคะ
เจ้าแม่ยูทูบนั่นเนี่ย
อืม อืม นำเสนอในลูกคนสวย
ร้านอะไร อันนี้คือร้าน
จุดชมวิวปากช่อง
ชมวิวปากช่อง
อืม
อำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์จ้า
นี่เขาเรียกปากช่องเหรอ
ใช่ค่ะปากช่อง
เนื้อทุบขีดละร้อย หมาน้อยแจกฟรี มานะคะ ใครอยากได้หมาน้อย
ค่ะ
หมาน้อยมีหกตัวแจกฟรีค่ะ
ข้างในได้นะคะดูก่อนได้จ้าอาหารตามสั่งก็มีจับข้าวสามชิ้นได้นะคะ
มันต้องแล่เนื้อมาน้อยมาย่างด้วย อร่อยอร่อย
จะบอกไหมฮะ
เอาอะไรดีคะคุณมาดูก่อนได้
ช่องช่อง ลืมไป ปวดท้องนะ
เนื้อทุบขีดละร้อยหมาน้อยแจกฟรี <laughs> ร้านนี้มีเนื้อทุบขาย เนื้อทุบขีดละร้อยหมาน้อยแจกฟรีหมาน้อยก็มีเยอะ แจกฟรีค่ะหมาน้อย
เนื้อมัน
<laughs> เนื้อหมาน้อยไม่ได้ หมาน้อยแจกฟรีให้ไปเลี้ยงค่ะ เนื้อทุบร้านนี้ทุบใหม่ๆย่างใหม่ๆอร่อยอร่อย ขีดละร้อยได้เยอะอยู่ไหนขีดละร้อยยกขึ้นสิเยอะไหม โอ้โหได้เยอะนะ ได้เยอะได้เยอะ
เยอะแต่มันบาง
เยอะกับธรรมดาเนื้อทุบ ส่วนมะขามกิโลเท่าไหร่นะลูกมะขาม มะขามร้อยยี่ มะขามข้อหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยนะคะ ขนมของฝากบัวหิมะบัวหิมะถุงเท่าไหร่ลูก ถุงละสองร้อย
เทศ
มันเทศเท่าไหร่คะ สองร้อยเหมือนกัน มานะคะจุดชมวิวปากช่อง น้ำผึ้งพีรพันธ์กระปุกละหนึ่งร้อย กระเทียมโทนหนึ่งร้อย พริกแห้งพริกแห้งเท่าไหร่ลูก ถุงที่แขวนนี่เท่าไหร่ถุงที่แขวนนี่ อ่ะมันมาขายให้หน่อยจะซื้อ นี่มานะคะจุดชมวิวปากช่อง พริกแห้งถุงละห้าสิบอ่ะเอาเอาถุงห้าสิบไหมลูกเอาเลยเขาจะเรียกคน
เอาถุงใช่ไหมคะ
ใช่กระโบมกระโบมในกี่บาทกระโบม
มี หกร้อยกับเจ็ดร้อยค่ะ
หกร้อยกับเจ็ดร้อยโอ้ยอยากได้แต่ทำไมมันแพงรู้จักกระโบมไหม กระโบมก็คือที่ตักข้าว ที่สวยข้าวภาษาอีสาน นะคะมานะคะที่จุดชมวิวปากช่องโบมอันนี้หกร้อยอันใหญ่เจ็ดร้อย อันที่ถูกๆไม่มีเหรอลูก
ไม่มีเลย
ค่ะ
แต่จะลดราคาก็ได้อยู่นะคะถ้าลด
อยู่จุดนี้ของเยอะเลยนะคะเหล้าดองยาน้ำผึ้งพริกแห้ง นะคะ ขายหมดทุกอย่างยกเว้นหมาน้อยแจกฟรีนะคะยกเว้นหมาน้อยแจกฟรีค่ะ อันโบมอันนี้หกร้อยอันใหญ่เจ็ดร้อย อันที่ถูกๆไม่มีเหรอลูก
ไม่มีเลยค่ะ
ค่ะ
แต่จะลดราคาก็ได้อยู่นะคะถ้าลดให้
อยู่จุดนี้ของเยอะเลยนะคะเหล้าดองยาน้ำผึ้งพริกแห้ง นะคะ ขายหมดทุกอย่างยกเว้นหมาน้อยแจกฟรีนะคะยกเว้นหมาน้อยแจกฟรีค่ะ
อร่อย อร่อย เนื้อทุบ
ขอไปให้
ช่องกดช่อง อย่าลืมให้ กดช่องนะ
เนื้อทุบขีดละร้อยหมาน้อยแจกฟรี <laughs> ร้านนี้มีเนื้อทุบขาย เนื้อทุบขีดละร้อยหมาน้อยแจกฟรีหมาน้อยก็มีเยอะ แจกฟรีค่ะหมาน้อย
เอาเนื้อหมาน้อยก็ได้
<laughs> เนื้อหมาน้อยไม่ได้ หมาน้อยแจกฟรีให้ไปเลี้ยงค่ะ เนื้อทุบร้านนี้ทุบใหม่ๆย่างใหม่ๆอร่อยอร่อย
อย่าลืมกดติดตามและกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง teeranan kw ด้วยนะคะ